นี่นี่นี่หอยหอยนี่นะ
เราเจอเห็ดปวกแล้วค่ะ
นี่เห็ด
มีอยู่ดอกเดียว
บัว
อย่าจับนะ อย่าจับนะ มันมีอยู่ดอกเดียว
ที่จะ มีอยู่ดอกเดียว
ปีที่แล้วอ่ะ มันก็เคยออกตรงนี้
มันก็คงออกตรงนี้
ปีนี้แวะมานาก็เลย แวะเข้ามาหาดูค่ะ ก็เจอจริงๆด้วย
จริงๆด้วย
เห็ดปวกแม่ไม้ค่ะ เอ้า หายไปไหนแล้วล่ะ เอ้า เห็ดเราหายไปไหนแล้ว ทุกคน เห็ดหาย ใครมองเห็นบ้าง เห็ดไปไหนแล้ว โอ้ นี่ไง นี่ไง
หายไปแล้วหายไปแล้ว
คือทำไมถึงเรียกเห็ดปวกแม่ไม้รู้ไหม มันออกมาเยอะค่ะ มีดอกเดียว 2 ดอก 3 ดอกอะไรประมาณเนี้ย หรือว่ามันจะมีอีกคะ
ต้องมีอีก
เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆดีกว่า
ไปดูใกล้ๆ
เห็ดตาบแม่ไม้นะ ภาษาผู้ไทยก็คือเห็ดตาบแม่ไม้ค่ะ
ติดตักเลย
ใช่ นี่ไง ดอกเล็กกว่าปีที่แล้วอีกเนี่ย ดูสิ มันดอกเล็กค่ะทุกคนค่ะ มันน่าจะมีหลายดอกนะ
มีหลายดอก
จะได้พอแกง
ไม่ได้หัวใจ
สักหม้อเล็กๆก็ยังดี
มีการชุบแบบเดียว
นี่ มันแพงมากเลยนะคะทุกคน
หกคน
ทุกคนค่ะ ทุกคน <laughs> นี่ เอา อ๋อ ใบหญ้ามันบัง นึกว่ากล้องเป็นอะไร ดูค่ะ นี่ เห็ดธรรมชาตินะคะ
ไม่ชอบ
ใช่แล้ว นี่ไง เห็ดธรรมชาติเนี่ย ไกลไปไหม
สีเอท่า
เห็ดปวกจ้ะ
สีชั่ว
เห็ดตาบแม่ไม้นะ
จะ
ภาษาไทยก็คือเห็ดตาบแม่ไม้ เดี๋ยวจะลองหาดูว่ามันจะมีอีกสักดอกไหม
ชอบ
ก็วนอยู่ตรงนี้นะคะ
คนอยู่ตรงนี้
อยากได้คลิปก็ต้องวนอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ที่เดิมนี่แหละ
เจไหม
ก็
เจไหม
นี่ไงก็เจอดอกนึงนี่ไง
เจดอกนี้
เดี๋ยวเราจะหาต่อไง นะ เดี๋ยวเราจะหาต่อเผื่อว่ามันจะมีอีกสักดอกหนึ่ง
ถ้าเกิดมีสองดอก
อีกตามเคยค่ะ หลานก็ต้องเลี้ยง คลิปก็ต้องถ่ายอีกเหมือนเดิมค่ะ
ละ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะได้แต่ละคลิป <laughs> ช่างยากเย็นซะเหลือเกิน ขอบคุณล่วงหน้านะคะ อยู่ตรงเห็ดนี้ก็จะ3 นาทีละ ตาหนึ่งก็คือ เราต้องดูหลานไปด้วยค่ะ เราจะให้คลาดสายตาไม่ได้ นี่ เห็ดตาบ เห็ดตาบแม่ไม้ บานแล้วซะด้วย เราเก็บกันเลยดีไหมคะเนี่ย เก็บเลยไหม นี่ หลุดมาแล้วค่ะ เห็ด ดอกเล็กจังเลย